ครับสวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ดอนเมือง International Airport นะครับจะบินไปสกลนครเพื่อไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง พญาเต่าคอยของนักร้องลูกทุ่ง เน็ตไอดอลมาแรงท็อฟฟี่ทิติพงศ์นะครับวันนี้มีคิวจะต้องไปบวงสรวงที่เต่างอยนะครับตอนประมาณ9 โมงกว่าแล้วก็ไปถ่ายที่ภูเหล็กไฟกกอกด้วยเดี๋ยวจะมีป้าถอนนะครับป้าถอนจะมาร่วมรับเชิญรำบวงสรวงกับพี่อุ๊บด้วยนะฮะส่วนเหตุการณ์ จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพี่อุ๊บจะอัปเดตให้ FC พี่อุ๊บได้ฟังกันนะครับได้เห็นกันได้ฟังกันว่ามีความเคลื่อนหน้าเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่อุ๊บด้วยนะครับก็บินเช้ากลับประมาณ2 ทุ่มนะครับอ่ะไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเดินแบบหน่อยนะอ่ะ Every day everywhere is my runway อุ๊บโมเดลไทยแลนด์ เขามีคนแซวว่าแต่งตัวเหมือนจะไปดิสโกเทคเลยเหมือนไหมชุดนี้เป็นไงครับช่างภาพเป็นไงครับได้น้องเป็นตำแหน่งอะไรครับน้องตำแหน่งอะไรครับ
สวยครับ พนักงานตรวจค้นครับ
หรออะไรนะครับ
พนักงานตรวจค้นครับ
พนักงานตรวจคนนะครับมาทำนานหรือยังครับ
ครับ ทำนานแล้วครับ
หล่อเลยอะมีเมียยัง
ครับ ไม่มีครับ
อย่าเพิ่งมีนะอยู่แล้วอยู่กับพ่อแม่ไหม
ใช่ครับ
ดีครับก็วันนี้นะครับความสนุกสนานจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อพี่อุ๊บโอ้ไม่ได้ไปกกอกเกือบ3 เดือนกว่าแล้วนะครับวันนี้จะได้เจอป้าถอนแล้วป้าถอนเมื่อวานนางดีใจมากนางไปเก็บผักหวานบนภูเหล็กไฟมาฝากพี่อุ๊บด้วยเดี๋ยวจะมาต้มกินเขาบอกว่ามันเป็นผักหวานธรรมชาติที่ขึ้นในภูเขามันจะอร่อยรสชาติมันจะไม่เหมือนกับ ที่เขาปลูกขายกันนะครับไหนๆมาแล้วเดี๋ยวได้อีกรอบนึงนะเพราะคนไม่เยอะ <laughs> ครับก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่น้องชื่อน้องอะไรครับ
โยครับ
น้องโยนะครับน่ารักมากๆหุ่นดีสูงเท่าไหร่ครับ
สูง180ครับ
สูง180เลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายหน่อยไหนๆมาครับ อ่ะเปิดหน้าให้ดูหน่อยเผื่อคนจะเปิดหน้าดูหน่อยหล่อด้วยดูเต้หน้าตายละนะอย่าเพิ่งมีเมียนะเก็บเงินไว้เยอะๆนะจะได้แล้วอยู่กับพ่อแม่นะครับอุตส่าห์ถ่ายให้น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยนึงจะปิดละได้กี่นาทีละกี่นาที
2 นาที
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการไลฟ์สดกับป้าถอนด้วยนะครับแล้วก็จะมีอะไรอะไรที่สนุกนะฮะเดี๋ยวบรรยากาศตอนรำบวงสรวงก็จะมีการไลฟ์สดด้วยเพลงตกลงเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับตอนแรกชื่อเต่าหงอยเปลี่ยนเป็นพญาเต่างอยแล้วก็เปลี่ยนเป็นพญาเต่าคอยนะครับพี่อุ๊บก็จะรับบทเป็นนางรำด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์สับกระดิ่ง สับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่สกลนครเต่างอยกกอกนะครับสวัสดีครับ
บันทึกได้ไหมพี่
โอเค
กดไหนต่อ
โอ้ใช้คุ้มเลย ขอบคุณมากนะกี่นาทีเอ่ย
นาที
โอเคโอ้